สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผม และแฟนของผม เธอชื่อว่าแพรว เมื่อช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราไม่กล้าที่จะเดินทางในเวลากลางคืน บนถนนที่ไม่คุ้นเคยอีกเลย และทำให้เราเชื่อว่า บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ มันมีอยู่จริง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเราวางแผน ที่จะไปพักผ่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในเขาใหญ่ จังหวัด นครราชสีมา โดยตั้งใจว่าจะขับรถไปกันเอง เพื่อความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่าย เราขับรถออกจากกรุงเทพ ตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆ และตั้งใจว่าจะไปถึงที่พักให้ทันก่อนค่ำ แต่เนื่องจากรถติดอย่างหนักบน ถนนมิตรภาพ ทำให้การเดินทางของพวกเราล่าช้ากว่าที่คิดไว้มาก เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า พวกเราก็ยังคงขับรถอยู่บนถนนที่มุ่งหน้าไปสู่เขาใหญ่ เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนดึก แพรวเริ่มรู้สึกง่วง จึงหลับไป ผมที่ทำหน้าที่เป็นคนขับ ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า และเมื่อผมเหลือบไป เห็นป้ายบอกทางเล็กๆ ที่เขียนว่า ทางลัดสู่เขาใหญ่ ผมจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป โดยไม่ได้คิดอะไรมาก เพื่อหวังว่าจะช่วยประหยัดเวลาและหนีจากความมืดบนถนนใหญ่ได้ ทันทีที่ผมขับเข้าไป บรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถนนที่เคยเต็มไปด้วยแสงไฟจากรถคันอื่น ก็กลายเป็นถนนที่เปลี่ยวจนน่าขนลุก มีเพียงแสงไฟจากรถของพวกเราเท่านั้น ที่ส่องสว่างไปข้างหน้า สองข้างทาง เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่ดูเหมือนจะโอนเอ็น ตามแรงลมที่หนาวเหน็บ ผมขับรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงทางโค้งแห่งหนึ่ง ที่มีป้ายเตือนว่า ระวังอุบัติเหตุ ป้ายนั้นดูเก่า และมีรอยขีดข่วนมากมาย ผมรู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็พยายามคิดว่า อาจจะเป็นแค่ความกังวลของผมเอง ในขณะที่ผมกำลังขับรถเข้าโค้งอยู่นั่นเอง จู่ๆ ผมก็เห็นเงาตาคุมๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน ผมตกใจมาก และรีบเบรกรถอย่างกระทันหัน หัวใจของผมเต้นระรัว ราวกับจะหลุดออกมาจากอก ผู้หญิงคนนั้น สวมชุดนักเรียนที่เปื้อนเลือด และมีผมยาวปิดใบหน้า เธอค่อยๆหันหน้ามามองที่รถของผม แต่ผมมองไม่เห็นใบหน้าของเธอชัดเจนนัก มีเพียงความมืดมิดที่อยู่ในดวงตาของเธอ ผมพยายามตั้งสติ และเหลือบไปมองแพรวที่นอนหลับอยู่ข้างๆ ผมปลุกเธอทันทีด้วยเสียงที่สั่นเครือ แพรว ตื่นสิ ตื่นเดี๋ยวนี้ แต่แพรวกลับไม่ตอบสนองใดๆ เธอเพียงแต่นอนแน่นิ่ง และตัวแข็งทื่อ เหมือนกับว่าเธอได้ยิน และรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติไป ผมตกใจมากขึ้น และพยายามที่จะสตาร์ทรถหนี แต่รถของผมกลับสตาร์ทไม่ติด ผมมองไปที่หน้าต่าง และสิ่งที่ผมเห็น ก็คือผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้รถของพวกเรา อย่างช้าๆ เธอเอามือที่เต็มไปด้วยรอยแผล มาแปะที่กระจกหน้าต่าง และเขียนคำว่า กลับไปไม่ได้แล้ว ด้วยเลือดที่ไหลออกมาจากนิ้วของเธอ พวกเราตกใจและหวาดกลัวมาก ผมพยายามที่จะขับรถหนี แต่รถของพวกเรากลับสตาร์ทไม่ติด ผมมองไปที่หน้าต่าง และสิ่งที่ผมเห็นก็คือใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ที่กำลังยิ้มให้กับพวกเราอย่างน่าสยดสยอง ผมพยายามที่จะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆ เล็ดลอดออกมาจากลำคอของผม แพรวที่นั่งอยู่ข้างๆ ผมก็ถึงกับตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมาเลย ในขณะที่พวกเรากำลังจะหมดหวังอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีรถบรรทุกขับผ่านมา และเมื่อรถบรรทุกขับผ่านมา ไฟจากรถบรรทุกก็ส่องเข้ามาในรถของพวกเรา ทำให้เงาของผู้หญิงคนนั้นหายไปทันที เมื่อแสงจากรถบรรทุกส่องเข้ามา ผมก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมาขยับตัวได้อีกครั้ง ผมรีบสตาร์ทรถ และขับรถออกไปจากบริเวณนั้นอย่างไม่คิดชีวิต พวกเราขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครพูดอะไรกันเลย จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบน ถนนมิตรภาพ พวกเราจึงตัดสินใจที่จะจอดรถพัก และเข้าไปซื้อกาแฟ เพื่อที่จะให้ตัวเองตื่นตัว หลังจากนั้น ผมและแพรวก็ไม่กล้าที่จะขับรถในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ยังคงติดตาตรึงใจพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ และทำให้พวกเราเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ มันมีอยู่จริง ประสบการณ์ที่ผมและแพรวได้พบเจอมานั้น เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้พวกเราได้รู้ว่า บางครั้ง เส้นทางที่ดูเหมือนจะช่วยให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น อาจจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่เราไม่อยากพบเจอ ความอยากรู้อยากเห็น หรือความประมาทในบางช่วงเวลาอาจจะต้องแลกมา ด้วยความกลัวที่ฝังลึกในใจ ไปตลอดชีวิต ดังนั้นแล้ว หากเราต้องเดินทางในยามวิกาล ขอให้ทุกคนมีสติ และระมัดระวัง ในทุกเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้รวบรวมเรื่องราวหลอนๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเรื่อยๆ และถ้าใครมีประสบการณ์ขนหัวลุกที่อยากจะแบ่งปัน ก็สามารถส่งเรื่องราวมาให้ผมได้เลยนะครับ ผมยินดี ที่จะนำมาถ่ายทอด ให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความน่ากลัวนั้นไปพร้อมๆกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ